ผมขัดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำสีน้ำมันครับ เราใช้เป็นสีวานิชเนี่ยครับ สีวานิชทาครับ ทาไปแล้ว มันก็จะมีชิ้นงานอื่นด้วยนะครับผม ที่เราจะต้องทำด้วยนะครับ <laughs> ทาไปเลยครับผม เก็บรายละเอียดให้ดีครับ ชิ้นงานของเรานะครับผม ต่อมาครับเราก็มาทำการประกอบไม้เข้าหากับ ชั้นวางของขาเหล็กของเราเนี่ยแหละครับผมประมาณนี้ครับเป็นแนววินเทจครับ เหล็กดำเหล็กสีดำด้านครับ แล้วก็เป็นสีไม้ สีไม้จริงครับ ไม้จริงตามที่เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะครับผม ทาแค่น้ำมันอย่างเดียวนะครับเราก็จะยึดตัวที่หัวกระท้ายก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาใส่ตัวกลางอีก2ตัวครับ ลูกค้าต้องการให้ชิ้นงานครับ มีรอยระหว่างกลางครับ แบบว่าไม่ต้องติดครับ ให้มีรอยรูนิดนึงครับผม ประมาณนี้ครับ เราทำการยึดจากข้างบนลงไปหาข้างล่างครับ <laughs> ลูกค้าบอกให้ยึดจากข้างบนลงไปหาข้างล่างเลยครับ ไม่ซีเรียสครับผม อันนี้เราก็จะมาเว้าเพื่อที่จะใส่ตัวด้านล่างครับ ใส่ไม้ด้านล่างครับ เพราะว่ามันก็ต้องเว้าเหล็กแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการวางครับ แล้วเดี๋ยวทำการจะ